พูดเลยว่าครั้งเนี้ยยากสุดเราสองคนกำลังจะ
เป็นครั้งที่ยากที่สุด
surprise
การถูกขอแต่งงาน
ไหนเล่าซิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือห้อง Executive
Four Seasons Executive Suite
ค่ะ อุ๊ย เฮ้ย
เนะ
เฮ้ย เฮ้ย
surprise surprise
surprise อะไรหรอ
เนะครับ แต่งงานกับเรานะครับ
อ่ะ ไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิ
ไหน
ไหนเล่าซิ
อ่ะงงงหายไปไหนคนนึง
โห
topic ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้คืออะไรนะคะ
จะมาว่ากันด้วยเรื่องของการ surprise แล้ววันนี้ที่เรามากันสองคนนะเพราะว่าวันนี้มีภารกิจในการ surprise เน
มึงเคย surprise ใครหรือมึงเคยโดนใคร surprise ไหม
กูจะบอกว่าการ surprise นะเว้ยมันมีทั้งเรื่องที่ surprise แล้วแบบดีใจน้ำตาไหลกับเสียใจน้ำตาไหลเช่นกัน
เอาอย่างนี้คนบางคนอ่ะชอบโดน surprise ชอบไหม
ไม่ขนาดนั้นว่ะเอาจริงตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใคร surprise กูได้แบบ surprise
แฟนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเคยเจอ
รู้ก่อน
surprise ที่สุดมีน้องส่งมาว่าอุ๊ยตายแล้วเจอแฟนมึงด้วยก็จริงเหรอแต่ตอนนั้นแฟนกูบอกว่ากำลังเรียนอยู่ก็อ๋อโอเคแล้วเขาก็เลยส่งรูปมาเป็นแฟนกูแบบนั่งอยู่ตรงนั้นผ่านหัวผู้หญิงคนนึงเห็นแฟนกูนั่ง
อุ๊ย ก็คือใช้แฟนมึงแหละ
แฟนกูชัวร์ๆไปกับผู้หญิงคนอื่น
แต่ว่า
surprise ที่สุดเลยตอนนี้
ว่ามีคนเคยเจอกูเป็นคนชอบทำ surprise ให้คนอื่นวันเกิดวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันแบบโรแมนติกโรแมนติกก็เคยจัด
ใช่
surprise วันเกิดแฟนแล้วก็สั่งลูกโป่งมาจำนวนเยอะมากแล้วก็ขึ้นไปเหมือนกับจัดตั้งแต่เช้าเลยโทรหาแฟนแล้วก็เธอขึ้นไปสิพอเขาขึ้นไปก็คือทั้งดาดฟ้าคอนโดนั้นก็เป็นลูกโป่งเต็มไปหมดแล้วก็เป็นแบบ
ลูกโป่งหมดเลย
happy birthday อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็เลิกกันไปแล้ว
มึงเป็นผู้หญิงน่ารักมากเอาจริงๆกูไม่มี moment อะไรแบบนั้นเลย
ในฐานะคนที่จัด surprise มาเนี่ยค่อนข้างเยอะพูดเลยว่าครั้งเนี้ยยากสุด
เป็นครั้งที่ยากที่สุดเรามาบอกก่อน
เราสองคนกำลังจะ surprise
การถูกขอแต่งงาน วันนี้นะคะ
เขินทำไม
เขินทำไมวะเนะจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเรามี EP นี้ขึ้นมาและมันเป็นการ manage ที่ยากที่สุดในชีวิตของเราสองคนในการที่จะแบบบอกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เนะ
จริง
surprise ที่สุดเราก็ได้ร่วมมือกับปนดนะคะซึ่งเป็นแฟนของเนะ
เริ่มยังไงก็คืออยู่ดีๆนดก็ direct เข้ามาว่า
direct มา
ติดต่อมาเฮ้ยยิบว่างเปล่าซึ่งปกติเราจะไม่ได้แบบคุยกับนดเป็นประจำเราก็แบบเกิดอะไรขึ้นหรอเราขอโทรไปได้ไหมแล้วก็แบบ
คุยกับโน้ตเป็นปกติ ไปแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วตายแล้วตายแล้วแล้วก็คุยกับปาย
เอาไงดีวะมึง
มึง มาปะวะมาวะเสร็จแล้วนดก็บอกว่าแบบเนี่ยเราพยายามจะ plan ขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็แบบ
แอบกรี๊ดอยู่ในใจ
กรี๊ดเหมือนโดนขอแต่งงานเองแต่ว่าไม่ใช่ดีใจแทนเพื่อน่
ถูกต้องซึ งเรื่องนี้นะคะที่โนตติดต่อเรามาเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่ประมาณเดือน2เดือนได้ทวนว่าเราจะวางแผนยังไงกันดีตอนแรกเนี่ยเราจะวางแผนขอเนแต่งงานในวันที่11ตุลาซึ่งมีปัญหานิดหน่อยก็คือโรงแรมเนี่ยเขายังไม่เปิดทำการในวัน
เตรียมการเป็นเดือน โรงแรมที่จะไป surprise
ถูกต้องเขาจะเปิดเดือนพฤศจิกายนแทนคือต้องบอกนิสัยเนะก่อน nature อีเนะเนี่ยคือเป็นคนสันดานที่อยู่ดีๆก็จะแบบอ๋อไม่ไปแล้วว่ามึงเอ้าแต่นัดกันแล้ววันนี้ไงก็จะไม่ไปก็คือไม่ไป
ความยากข้อที่1ของความเป็นเนะอยู่ดีๆอยากจะ
ของเนะ
cancel นัด
ก็ cancel เลย
ก็เทเลยไม่ว่าจะเป็นทริปอะไรก็ตามที่จ่ายเงินไปแล้วตั๋วเครื่องบินจ่ายไปแล้วหรือว่าบางที
ถูกต้องนัดไปแล้วเพื่อนมาถึงแล้ว
ก็ แฮงอะไรเงี้ยก็เทเลย
ไม่ได้แล้ว รวมถึงเรื่องงานด้วยก็เป็นแบบนั้น
ใช่
ความยากของเนะอันที่สองคือเนะเป็นคนไม่เคยตรงเวลา
<laughs> จริง
น่ากลัวมากน่ากลัวมากจริงๆทีนี้ก็จบไป
มาถึงวันจริงทีเนี้ย
เลื่อนมาเป็นวันที่1พฤศจิกา
ยากความยากอย่างหนึ่งอีกที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนรู้ว่าเนะอ่ะเคยทำหน้าอกแล้วอยู่ดีๆนางก็ดันอยากแก้ขึ้นมาทีนี้โนตก็แบบทำไงดีอ่ะยิบกับปายพอจะรู้ไหมว่าสรุปเนะจะไปแก้นมแก้ทำนมวันไหนเราก็
วันไหน
panic แล้วเราก็พยายามหลอกล่อว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งทำเลยไปปรึกษาหมอก่อนดีไหมซึ่งเนะอ่ะมันก็จะเป็นคนเหมือนแบบใจร้อนคือถ้าอยากได้อะไร
มากๆต้องได้เลย
ต้องได้เลยพวกเราก็เหมือนแบบเฮ้ยมึงอันนี้ดูดีๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปปรึกษาหรือแบบเฮ้ยเดี๋ยวมีทริปดำน้ำนะถ้าดำน้ำไปทำก่อนมันดำน้ำไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเนก็ดันมีทริปเยอะไปหมดด้วย
สุดท้ายก็ นั่น
ท้ายก็เลยไปทำตอนปลายเดือนอ่ะ1แมทที่เรารอดไปต่อมาเรากลัวมากเรื่องที่เนะจะเบี้ยว1วันแล้วก็ไม่ไป
สิ่งที่ถูก plan ขึ้นมาก็คืองานและต้องเป็นงานที่สำคัญมากที่ต้องทำให้เน็ตรู้สึกกดดันและเบี้ยวไม่ได้ก็คือไหนเล่าซิ
ถูกต้อง
EP ปลอม
ใช่ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้จัดการของเราด้วยก็คือพี่เอ็มให้พี่เอ็มเป็นคนหลอกด้วยร่วมมือกันเป็นกระบวนการไปเลยว่ามันจะต้องมีงานนี้เกิดขึ้นนั่นคือการรีวิวสปาเราได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วว่าเราจะมีรีวิวนะโรงแรมเขาติดต่อเรามานู่นนี่นั่น
ขอบคุณพี่ ล็อกวันอะไรเรียบร้อยมีธีมมี brief ลูกค้าต้องการอะไรซึ่ง brief เนี่ยก็เพิ่งทำเมื่อไม่กี่วัน
คือพยายามสร้างข้อความจากลูกค้าปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกเนะให้เนียนที่สุดเพราะกลัวเนะจะแบบว่าเฮ้ยวันที่1คือยังไงอะแล้วถ้าเกิดว่าไม่วันที่1ได้ไหมมึงก็เลยตอบไปว่าเนะยังไงก็ต้องเป็นวันที่1เพราะโรงแรมเปิดวันแรกคือเหมือนก็ต้องมีเหตุผล support ว่าต้องเป็นวันนี้เท่านั้นแล้วยิปซีก็เลยมีความจำเป็นจะต้องสร้างข้อมูลต่างๆปลอมขึ้นมาเพราะว่าเนะถามว่าลูกค้าต้องการอะไร
เนี่ย objective ว่าต้องการอะไรแล้วก็เนี่ยสไตล์ influencer อันนี้เดี๋ยวไป insert
เป็นแบบนี้เดี๋ยวไป insert ซึ่งอันเนี้ยเราส่งให้เนเองไม่ได้เราก็เลยส่งไปให้พี่เอ็มแล้วให้พี่เอ็มส่งเข้ามาในกลุ่มพวกเรา
นะ แล้วพวกเราก็ทำตัวเป็นว่า
โอ๊ยจริงเหรอคะงานอะไร
อ๋อได้เลยได้เลยแต่งตัวแบบนี้เนาะ
โอเคค่ะธีมเป็นอะไรนะคะก็คือผ่านรอดไป
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะตอนนี้ใกล้อีกนิดเดียวความยากขั้นสุดท้ายก่อนจะมาถึงวันแล้วคือวันที่ขอเนี่ยมันคือวันที่ 1พย
ดาว วันที่ 1ในแผนเนี่ยเราต้องไปรับเนออกมาก่อนเพื่อให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปรับแม่แล้วไปเจอกันที่โรงแรมแล้วเราก็จะไปหาอะไรทำเฮ้ กันแล้วก็บ่าย 3เนี่ยก็จะไปถึงที่โรงแรมแล้วก็จะมี surprise
ค่ะ
เนะ
ซึ่งวันนี้นะขณะนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันคือวันที่ 31 ตุลาซึ่งดันเป็นวันฮาโลวีนและความเนะข้อที่
31 ฮาโลวีน
3 ก็คือชอบเที่ยวมากปาร์ตี้อยากแต่งตัวอยากกินเหล้าแล้วอยู่ดีๆเนะมีงานวันเกิดเพื่อน
อยากจะแบบกิน เหล้าสนุก ใช่ที่เป็นฮัลโลวีนพอดีจัดงานฮาโลวีนเนก็ส่งรูปชุดฮาโลวีนมาก็งงกันไปหมดว่าเอ๊ะส่งรูปชุดฮาโลวีนมาให้พวกกูทำไมอ๋อบอกว่ามันจะไปงานฮาโลวีนพวกมึงอยากได้ชุดไหนไหม มาแล้วนี่ก็เลยส่งออกไปว่าอยากไปกับมึงจังมาสิกูไปกับอีปลา
ไลน์แยกมาทันทียิบกูกลัวมากเลย กูรู้กูกำลัง panic อยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้ามันไปกินเหล้าแบบ ยาวไปอะไรเงี้ยมีสิทธิ์สูงมากที่มันจะแฮงและมันจะเทหรือมันจะมาไม่ตรงเวลาหรืออะไรก็ตาม
ใช่หรือแบบ คือวันที่1จริงๆเรานัดกันเที่ยงเรากลัวเนะจะโทรมาแล้วก็บอกว่ามึงกูไปไม่ไหวแล้วอ่ะเราเจอกันบ่าย 3ที่โรงแรมเลยนะป้าซึ่งมันจะทำให้แพลนทุกอย่างคือผิดเพี้ยนไปหมด
ซึ่ง ไม่ได้ไง โอ้ยตื่นเต้นไปหมดอะเอาจริงๆไม่เคยเครียดไม่เคยจริงจังขนาดนี้มาก่อน
ใช่นี่ ถึงขั้น ตอนกลางคืนวันนั้น 5 ทุ่มกว่าต้องโทรหาอีปาอีบามึงอีเนะคือยังไงมึงนายเนะน่ากลัวมากพอเนะบอกเพื่อนว่ากูว่ากูจะหนัก
เนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่าแบบกูจะ
มันเนะจะหนัก
หนัก สุดๆไปเลย
เพราะฉะนั้นเราสองคนก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะไปเป็นเพื่อนเนะเพื่อจะดูว่าเนะจะปาร์ตี้ระดับไหน
เอาละค่ะทีนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันพรุ่งนี้คือวัน surprise จริงนะคะเดี๋ยวก็จะไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าใครจะ surprise ใคร
แล้วดูนะคะว่าพวกเราจะ surprise เนะสำเร็จไหมนะคะ
เหนื่อย
ตลกจัง
วันนี้นะคะเป็นวันที่พวกเราอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศ
แล้วก็กดอัดแล้วก็ไม่รอคนอื่นเลย ทำอย่างนี้อีกแล้วนะ
ไหนเล่าซิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะไหนเล่าซิของเราจะพาหลายๆคนไปเปลี่ยนบรรยากาศคือถ้าเกิดว่าอยู่ในกรุงเทพเราจะ relax อะไรได้ยังไงบ้างนะคะวันนี้เราก็เลยจะพาไปทำกิจกรรมใน1วันของพวกเราละกันว่าเราจะไป relax กันแบบไหน
วันนี้ได้ทำกิจกรรมกับปายเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่โรงแรมเหรอ
ใช่
น่ากลัวจังเลย
คำพูดคืออุบาท
กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปเจอที่โรงแรมนะ
เขาเปิดประตูให้
ขอบคุณค่ะ
มึงเอ็มแต่งตัว
เฮ้ยสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
แต่งตัวเหมาะกับการมาโรงแรม
มาทำอะไรที่โรงแรมอ่ะจ๊ะ
วันนี้เหรอคะ
เราอ่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติให้มาพักผ่อนที่โรงแรม
เป็นกลุ่มแรกด้วยนะคะที่ได้มาที่นี่อะค่ะ
สดใสนะยิฟหน้า
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Four Seasons นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะได้เป็นกลุ่มแรกที่ได้มาพักที่นี่ได้มาแบบเช็คอินนอนเลยนะ สวยมากจริงเดี๋ยวไปเช็คอินก่อน
ด้วยความที่พวกเราเป็นกลุ่มแรกนะคะทุกคนก็เลยมายืนต้อนรับสวัสดีค่ะ เห็นไหมมีแต่คนยืนรอต้อนรับ โอ้โห Studio Suite
พยายามเอาธรรมชาติเข้ามา
ใหญ่มาก
ดีไซน์ใช่แล้วก็ความสูงห้องคือ 3.8 สูงสุดคือ 42
แล้วก็ตัว amenity ที่ใช้ในห้องน้ำเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นยี่ห้อที่ผู้ผลิตตัว ขอเถอะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่โรงแรมที่เขาปิด renovate แค่ช่วง quarantine นะ อันนี้คือ
คือตอนแรกที่บอกว่าเราเป็นกลุ่มแรกนี่เลยคือเราเป็นกลุ่มแรกหลังจากแบบปิดโควิดมา นี่คือวิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้คือห้อง Executive
Season Executive Suite
ค่ะ อุ๊ย เฮ้ย
เนะ
เฮ้ย เฮ้ย
surprise
surprise อะไรหรอ
surprise
surprise อะไรหรอ
surprise เธอเนี่ย surprise เธอเนี่ยแหละจ้า
บ้าปะเนี่ย อะไรอ่ะ
surprise เธอเนี่ยแหละจ้า
บ้าปะเนี่ย อะไรอ่ะ
งงปะงงปะงงแค่ไหนหรอ
ทำอะไรเนี่ยรถไม่เอาจริงเหรอ
นี่ทุกคนก็มารอหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยตลกอ่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
อะไรอ่ะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอ้ซีซั่นไหนบอกได้เงินไง นี่เสียเงินเหรอ
เฮ้ย
เอ้า ที่ไหนเอาซีหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยบ้าเหรอ เขินอ่ะ
เขินเหรออ่ะ
เฮ้ยบ้าเหรอ เขินอ่ะ
เขินเหรอเขินเหรออ่ะ
ตลกอ่ะเรายังขำอยู่เลยอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
ชอบไหม surprise ไหม
surprise
ไม่คิดว่าวันที่11ใช่ป่ะ
คิดว่า มันยังเมาในรถเมื่อกี้อยู่เลยว่าแบบวันที่ 11 แน่ๆไม่ได้ร้องไห้เหมือนคนอื่นเขามันขิงมากกว่ารู้กันอยู่แล้วเหรอ
แก๊งนี้เขารู้คนแรกเลย
ไปดูข้างล่างไปดูข้างล่างนะเฮ้ยนี่มันจริงปะเนี่ยกูงงเลย
จริง ทุกคนก็เป็นหัวชมพูหมดเลยนะ
เฮ้ยจริงด้วย เฮ้ยเล่นใหญ่อะนอน
ใหญ่เหรอ
อะไรวะเนี่ย ผมสีชมพู
แก๊งแก๊งแก๊ง
ผมสีเดียวกับมึง
เฮ้ยนี่เป็นเจ้าของ Four Seasons เหรอหรือไง
ยังยังยัง
ทำไมไม่ให้ผมอ่ะ กูบอกแล้วไม่ได้ผม
ก็บอกแล้วว่าจะหนีผมให้
แม่ก็รู้ตั้งนานแล้ว เฮ้ยมากันนานยังอ่ะ เฮ้ยคุณนิ้งเอ้าอะไรเนี่ย
surprise ไหม
อยู่ แล้วเหรอเขาเตรียมมาเป็นเดือนแล้ว
เขาที่เป็นเดือนเดือนกัน
รู้ได้ไงอ่ะ
เราหายิบกับปลายตั้งแต่โอ้เดือนอะไร
กูดู location ด้วยนะ
นี่เขามาก่อนหมดแล้วเขารู้หมด
เขารู้กันเป็นเดือนแล้วเนะ
จริงเหรอ
แกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพวกเราทำงานกันยากมากรู้ไหมประชุมกันตั้งกี่
กูกลัวมาก
ใช่นี่คิวเขายากมากเลยนะเนี่ย
รอบ
ต้องส่งบรีฟปลอมมาด้วยนะ
เออใช่
มีประชุมด้วยเหรอวะ
ทำไมเจอหน้าตาเราให้หมดเลย
เพราะว่าเพิ่งเจอกันเมื่อคืนไง แกยังรู้สึกว่าเจอกันเมื่อคืน
คอนแกด้วยนะน้อง
ไม่ไหวแล้ว
อะยังมี
มันเยอะไปไหม เยอะไปหมดแล้ว
Congratulations
อะไรอะมาไม่เห็นบอกให้หนูได้ผมเลย
มาบอกแล้ว
บอกแล้ว อย่างเป็นพี่บอกแล้วจะยีผมให้ด้วย
ยินดีครับเราจะได้ลูกสาวแล้วเราจะได้ลูกสาวแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับ น่ารักที่สุด อ่ะตรงนี้ยากหน่อยนะ
ตอน แรกจะใส่กางเกงอะไรนะ ตอนแรกจะใส่กางเกงแล้วก็เสื้ออะไรก็ไม่รู้
คุณพ่อทำเหรอคะคุณแม่
พ่อทำค่ะเป็นนักดีไซน์ค่ะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
นี่เป็นเจ้าหญิงใช่ไหมเนี่ย
เย้ วันนี้นะ ตั้งแต่เจอเนะเนี่ยเนะก็ได้เปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเรา ทุกวันนี้ก็กลายเป็นคนที่มีสีสันเยอะขึ้นมานั่งคุกเข่าใส่สูทสีชมพูหัวชมพูตรงนี้แล้ว ที่เธอเปลี่ยนเธอไม่ได้เปลี่ยนเราให้เป็นคนอื่นหรอกนะเธอเปลี่ยนให้เรากลายเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้นเปลี่ยนให้เรากลายเป็นปนด ที่เราอยากเป็นมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันมันทำให้รู้สึกว่ามันมีสีสันในชีวิตมากขึ้นมีความสุขในชีวิตมากขึ้นทุกๆวันที่เราได้เจอเธอ เพราะฉะนั้นเราเลยมันคงไม่มีทางสนุกขนาดนี้แน่ๆถ้าไม่มีเธออยู่ในชีวิตเพราะฉะนั้นเนะครับ แต่งงานกับเรานะครับ
อะไรอะกลับมา
ดูแหวนสิดูเพชรสิอย่าดูกอง
ตอบด้วยตอบว่า yes
เอาเพื่อนๆเท่ได้ครับ
ทางไหนหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
แป๊บนึง ทำไมไม่เคยรู้เลยอ่ะ ในที่สุดนะคะ ภารกิจพิชิตงานแต่ง surprise เจ๊ก็สำเร็จค่ะ
โอ้ยมีแบบมีปลอมด้วยอ่ะ
รักนะ
นี่ได้เทปหนึ่งนะ
เทปหนึ่งแน่นอน
แต่ไม่ได้สปอน
ไม่มีเงินด้วย
พอดีว่ามีเพลงมาให้เนะ มีเพลงมาให้เนะ ไหนๆเราเป็นนักแต่งเพลงแล้ว
กับรอยยิ้มที่มอบให้กับฉัน วันไหว ขอเพียงแค่
ไม่ไหว
คู่ความเป็นเนะกับความเป็นเราเท่าไหร่ เพลงนี้เนะน่าจะร้องเป็นเพราะฉะนั้นเราอยากจะร้องให้เนะ ร้องตามด้วยก็ได้เพลงนี้ มาฮะ
ยอมไปจนครั้งแต่กระเป๋า ที่เธอทำใจฉันอยากถึงแม้หมดตัว ก็ยอม นี่บัตรก็พร้อมแบกจนหลังแบกที่เธอมันหูฉันแต่ก็แค่เธอพอใจไม่ยอม โอ้รักเธอไรฉันก็แลก โอ้รักแต่ เพื่อนๆเข้ามาเต้นด้วยกันได้นะ ฮอลิเดย์พักผ่อนโรงแรมสุดหรูจะมาจากฝั่งของเค ถึงแม้ขึ้นลักทุเลแต่แค่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอเท่านั้นฉันเองก็โอเค โอ้ให้เธอได้มีความสุขเท่านั้น ฉันพร้อมจะคอยช่วยกันยอมเปย์ทั้งนั้นแต่กระเป๋า ที่เธอทำใจฉัน
ถึงแม้หมดตัวก็ยอม นี่บัตรก็พร้อมแบกจนหลังแหวกนึกว่าเธอบนหูฉันแตกแต่แค่เธอพอใจไม่แย่
ก็รักเธอไรฉันก็แลก โอ้รักมันแสนแพง รักมันแสนแพง ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ทำ surprise ให้ผมขอบคุณครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะพี่ปาย
เหนื่อยมากค่ะ หลอกล่อทุกวิถีทาง แล้ววันนี้ก็เหมือนแบบเมื่อคืนดีนะคะ ที่เนไม่กลับดึก
เพราะว่ามีพี่ปายไปคุมด้วยแหละนิดนึง
ต้องค่ะ ไม่ได้ไปคุมเพราะว่าทุกคนพยายามช่วยกันคุมเว้ยทุกคนแบบอันนี้ค็อกเทลนี้แรงมากพี่เนห้ามกินเด็ดขาด
ค่ะ เดินไปตรงนั้นแม้เสียงมันยังดังอยู่
โอเค สรุปภารกิจ
ตอนอยู่ในรถแอบมีนิดนึงมึงเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะโนตอ่ะก็เหมือนแบบบอกว่าจะให้กูไปเล่น MV วันที่11
MV 11 เดือนพฤศจิกา
แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำสีผมด้วยกันให้เป็นสีเดียวกันดีกว่ากูว่ามันมีอะไรแน่ๆมันต้องมีกลิ่นเพราะมึงว่าไหมแล้วพวกเราก็เหมือนแบบ
ถูกมันต้องมีอะไรแน่ๆ ว่าน่าจะใช่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเนเชื่อมากว่าโนตจะขอวันที่ 11
แล้ว ที่11 แล้วก็พอมาถึงโรงแรมนะคะ เนก็พยายามที่จะไม่อยู่กับที่ที่เราจัดเอาไว้ พยายามจะเดินไป insert นู่นนี่นั่นตลอดเวลาเดี๋ยวก็จะได้เห็นภาพ
ใช่ ก็ต้องพยายามเหมือนแบบเนกลับมานี่ก่อน
เหนื่อยมาก
เฮ้ยแต่คุณมินอะคุณมินเนียนมา
คุณมินเนียนมาก
กคุณมินแบบเหมือนบีบงานจริงๆเลยงงไปหมดแบบ
ถูกต้องค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณมินและขอขอบคุณ Four Seasons ด้วยนะคะ
ขอบคุณ Four Seasons ขอบคุณคุณมินมากนะคะแล้วก็ดีใจกับบีด้วยนะ congratulation ตอนนี้ก็เต้นกินเหล้าอยู่ข้างในแหละ
ใช่ รักมึงนะพวกเราเลยพยายามและตั้งใจกันขนาดนี้รู้ไหม
รักมากๆนะมึงจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานกูก็อยู่กับมึงไปเรื่อยๆแหละ
บ๊ายบาย
ยังไงก็มีพวกเราสองคนนะ บาย จุ๊บในที่นึง
ปูนี่